สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผม มาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินแจ่วฮ้อนนะครับ จิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนเนื้อขาลายนะครับพี่น้อง แล้วก็มีไส้หมูนำนะครับ มีตับพร้อม มี 30 กีบนำนั่นล่ะพี่น้อง มีเห็ดออรินจินะครับผม มีวุ้นเส้นนะครับผม มีหมูยอนะครับ แล้วก็ผักต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นน้ำจิ้ม น้ำแจ่วฮ้อนเป็นน้ำแจ่วฮ้อนเนื้อนะครับพี่น้อง น้ำจิ้มผมเอาแบบขมนะครับพี่น้อง มีพี่น้องขอมานะครับ ขอมาทุกคลิปเลยนะครับ ผมก็เลยจัดให้เลยนะครับผม แจ่วฮ้อนนะครับ จิ้มจุ่มแจ่วฮ้อน ส่วนหมูกระทะนะครับ รอก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมไปซื้อกระทะไฟฟ้าก่อน แต่ว่าจัดให้แน่นอนนะครับพี่น้องเนาะ มา ระหว่างนี้เฮาก็สิมาเอาใส่เลยเทื่อเดียวโลดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหยังติ มันสิได้ประหยัดเวลา เฮาสิได้กินอย่างแซ่บๆ ไปเลย
น้ำกำลังเดือดแล้วครับพี่น้อง บัดนี้เฮาใส่ผักลงไปก่อนเนาะครับเนาะ ใส่ผักลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เห็ดลงไป เห็ดออรินจินะครับ ใส่เนื้อขาลายนะครับ มีเนื้อพร้อมนะครับ เนื้อขาลาย เนื้อสามชั้นนะครับผม ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ไส้หมูด้วยนะครับ แล้วก็มีตับครับ มีตับนำ มีหมึกกรอบนะครับ 30 กีบก็มี นี่ 30 กีบ อู้ เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย หมูยอนะครับ สุดท้ายใส่เส้นลงไป ลงไปเลย พู้นนะ เมย ตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย หิมาพี่น้อง บาดทีนี้ แซ่บๆ นำกันครับ เรียบร้อย สุกเรียบร้อย แม่นบ่จิ้มแจ่วกะนัวครับพี่น้อง บอกเลย ผมลักซดน้ำแล้ว <laughs> มาจิ้มแจ่วลองเบิ่งก่อนครับ นุ่มมาก เนื้อนุ่มมากครับ กินของซุมนี้ต้องระวังครับ ลวกลิ้นละเบิดความแซ่บอีหลี ผมก็บ่ได้เอาช้อนใหญ่มาเนาะ ลืมครับ เลยสิดีด ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มาครับมา เห็ดหวานมาก ได้กลืนเลือดเลย ฮ้อน มีแฮง พี่น้องเอ้ย เอ้า เนื้อนุ่มมาก เนื้อย่างก็อยากเด้อพี่น้อง สุดยอด ลืมเอาทัพพีใหญ่ๆ มายังวะ เนื้อนี่นุ่มสุดยอด ย้านมันลวกลิ้น เนื้อปลาบ่ได้เอาลง แซ่บ โอ้ แซ่บนัว อยากจ้ำ อยากเฮ็ดจั่งซี้แหมพี่น้อง มันจะเอิ้นว่าจิ้มจุ่มเนาะ โอ้ย ลื่นคอดีครับ สุดยอด โดนๆ จั่งได้กิน แซ่บคักอยู่ เนื้อนี่แบบนุ่มมาก เอาเบิ่งก่อนครับ เบิดไป แซ่บ ใส่หัวมันยังได้แซ่บ ขมได้ใจอีหลี เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิดไป ขออนุญาต แซ่บพี่น้องเอ้ย ฮ้อนๆ อากาศแฮงฮ้อนๆ เนาะ บาดทีนี้ บัดนี้ผมสิเอาซุมนี้แหละครับ ลงต้มแล้วก็เอาไว้ถ้าอุ่นกินมื้ออื่นเช้านะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใด <coughs> จามแล้วพี่น้อง บ่แม่นแม่นแล้วติเนาะ บาดนี้มันติดแล้วติ <laughs> ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ จั่งใดก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ